สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันปันลำเพลิน Official ค่ะ
Happy birthday to you
เบิร์ด
ขอให้อีหลาสุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปัง แม่กับพ่อบ่มีหยังให้
หยังเนาะบัดนี้ มีเอาหยังเนาะบ้าบัดนี้
แต่แม่แทบบู
เบ ย
Happy birthday ปันปันจ้า
ป้า ดเตรียมการอย่างนี้ขอบคุณค่ะเมื่อกี้เราจะได้รูปนี้ว่าชอบมากรูปนี้ขลังมากป้าอีพอขึ้นหนารักเธอ
พอเพิ่นเลือกเองได้ดิเพิ่นเลือกเองได้ดิ
น่ารักอ่ะ
เอาไม่กินเขียวแม่
เอารูปนี่ล่ะเพิ่นว่า
เอาไม่กินเขียว
มือนั่นเอาไม้กินเขียวเน็บหูโอ้ยปวดเขียวหาไม้กินเขียวเห็นได้เลยนี่ปะนะเน็บอยู่หู
เพิ่นเลือกเองได้นี่รูปนี่ล่ะงามเพิ่นว่า
บอก
อย่างเช่นแม่
ป๊า ดเราหูจักแนวงามเถอะปะนะพี่น้อง
ป๊า
ถือไว้นอนนี่ซะห้ามให้เด้อถือซื้ออย่าให้
ด คือกันปะ
คือแห้งฟ้าแฝด
คือกันปะ
ฟ้าแฝด
อีหลี
อืม
แต่ใครอยู่คนละหมอ
ฮะ
ใครอยู่คนละหมอ
คนละหมอ
จะเห็ดอยู่ใส่ข่อยเห็ดอยู่ยันฮีเด้
นมหมองเดียวกันอยู่
เออ
อ๋อถุงว่าไหนแม่ถุงไปแล้วจะใส่ถุงเลยขอบคุณมากนะคะขอบคุณแม่นุ้ยค่ะขอให้แม่นุ้ย
ค่ะแม่บ่มีหยังให้ดอก
นี่แหละแนวไห้นี่ล่ะซ้ำนี่เนี่ยเด้ใช้ละลายเส้นของแม่กับพ่ออยู่ข้างหลัง
เออ บ่บ่มีแล้วบ่ได้เซ็น
เดี๋ยวสิเอาแนวไม่เขียนเส้นหน่อยเด้อ
<laughs> พ่อว่าเอารูปนี่ล่ะค่อยงามเพิ่นว่า
โอ
อืม้
ย
เห็นเขาโพสต์ว่ามื้ออื่นวันเกิดปันปันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวหั้นนะ
แล้วจังไหนจังท่านบัดนี้
เฮาบ่มีหยังให้ลูกสาว เห็นมื้อวานเห็นเขาโพสต์มื้อวานว่ามื้ออื่นปันปัน
แล้วบ่นี่แม่สั่งจังไดจังท่าน
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยว บ่ได้สั่งไปร้านเลย
แม่
เอาโทรศัพท์ย่างเข้าร้านเลย
ขี่มอไซค์ไปติ
บ่มื้อวานนี่ไปอ่าขนส่ง
อืม
ก็เลยเห็นโพสต์ว่ามื้ออื่นปันปันเลี้ยงก๋วยเตี๋ยววันที่หกวันเกิดปันปันน่ะเลยพ้อเฮาบ่มีหยังให้ลูกสาวเฮาหาหยังให้ลูกสาวเถาะเซอร์ไพรส์ลูกสาวนะ
อ่าขนลุกเลยว่ะ
ก็เลย
ก็สิให้
เพิ่นก็เอา มาเคลียร์เคลียร์รูปเบิ่งในโทรศัพท์เอารูปนี่ล่ะมันค่อยงามเพิ่นว่า
เบ้
เพิ่นเลือกเองเพิ่น
อป้าพอแหลมเลือกอย่างดีพุ่นเนี่ย
อันในโทรศัพท์มันสิมีอยู่สองสามรูปนะเพิ่นเลยว่าเอารูปนี่ล่ะค่อยงามเพิ่นนะอืม
อื ม
ค่ะ
จอดสุดยอดดีใจดีใจ
จากใจ
ขอบคุณพ่อกับแม่มากนะคะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเอาไปต่อมันสิเบิดก่อน
ค่ะ เดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวกัน
<laughs> ป้าด
พอเหลี่ยมเรียกเองป้าด
ดีใจเนาะ
อย่าหัวอย่าหัวโอ้ไห้อย่าไห้อย่าไห้อย่าเบะเบะอย่าเบะโอ้ยจิไรโอ้ย
บอกแล้วว่าห้ามให้เด็ดขาดเดี๋ยวมาขลาลน
โอ้ย
เดี๋ยวบ่งาม
ไหล
โอ้เดี๋ยวมาเห็นหู
แสบตาเอาพี่น้องหลังจากแม่หนุ่ยพ่อแล้วฮอกกะมานี่นะคะมาเจออะไรเอ่ย
ถ้าแตกลูกชิ้นไปแล้วจงตะผักไปเห็ดลูกชิ้นบักใหญ่
คนแล้วเขาเจ้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอยู่แหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เขาเจ้าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่วันเกิดพี่ปันอ่ะไปกินไหม
อามะพันตี
สาธุสาธุ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ อีติ
มีมีมี
วันนี้อันเอียงก่อเขาเอิ้นเอียงก่อภาษาฝรั่งวันเกิดแม่
อันนี้ซา
Happy birthday
พาพี่สมไปนางหันข้าหนึ่งไป
Happy
พาเราไปชาร์จแบตน้ำข้าหนึ่ง
Happy birthday สวัสดีสวัสดีครับพี่เปรี้ยว
พี่สมไปครับอันนี้สาค่ะ
อันนั้น
แล้วเข้า
สวัสดีค่ะน้องปันปันได้ยินข่าวว่ามื้อนี้เป็นวันเกิด
ค่ะ
เดี๋ยวสิอ่อนอ่อนพ่วยให้เด้อค่ะเด้อ
โอ้ย
อะไรก่อน
อ่อน
อวยพร
เอออวยพรให้
ว่ามันจะเอาควายให้สักตัวสองตัว
ให้แต่มีเจ้าความสุขเด้อเจริญเจริญโรคภัยไข้เจ็บก็อย่ามาไกลมาไกลเด้อสู้ทา
สาธุ
คันบ่บ่เจ็บบ่ป่วยหรอกหาเงินง่ายอยู่ตัวบาท
ง่ายค่ะป่วยมากก็ยาก
แต่ว่าบัดนี้ก็ต้องเลี้ยงได้บัดนี้อวยพรแล้วแล้วเนี่ย
เลี้ยงได้ป่ะ
คันบ่เลี้ยงนี่ก็คือกูสิเป็นผู้ปล่อยลมบางทีสิเป็นผู้ขันรอออกเนี่ย
มีบางคนขันหลอกแบกได้ว่ามันผู้ได้แบกหลอก
เสียนะ
เออรถเนี่ยมึงมึงมาคืออันนั่นบ่
คืออย่างเอา
คือป่านอหย่างก่อนซุมมันแล่นอยู่ในทะเล
ปลาโลมา
ปลากระเบนไหม
ปลากระเบนบ้านญาติมึงสิปลาฉลาม
มันว่า
ปลากระเบนบ้านมึงสิสิมีอันตั้งก็รอขึ้นมาจ้ะเออว่ามันคือเนี่ยแต่ขี่ขี่ดีดีได้รถคันนี้
เออแกขี่ดี
แต่ว่าหางหลงก็ดี
ว้าย
ขี่น้ำเลย
อันหลงนี่บ่รถบ่ได้เป็นน้ำรถเลย
มันเป็นน้ำข้น
มีจากนี้ก่อนสั่งวะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่สมมาพี่พี่สมมาพี่สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่รุ่งค่ะ
สวัสดีค่ะสุขสันต์วันเกิดด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้ จากที่ดังอยู่แล้วให้ดังเพิ่มขึ้นไปอีกจากที่สวยอยู่แล้ว ขอให้สวยขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะ สุขภาพแข็งแรงที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแข็งแรงนะคะ ลูกสาวปีนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะ
สาธุ <laughs> ไปกินก๋วยเตี๋ยวไปเหรอแม่
อีกจักหน่อยพ่อแม่กินข้าวก่อนหน้านั้นแป๊บหนึ่ง
โอเคจ้ะ มีลูกชิ้นน้ำเยอะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
นี่มันจังไร
ลูกสาวใครมายืนร้องไห้อยู่บอก
อันนี้สาวเบิ้ง
ส
เบิ้งผลแล้วเอ็นดู ลูกสาวใครจุบูจุบูใช้นี่เนี่ยพะนะ
ข้าสร้างมือนี่คนเส้นก่อนลำเราจะปากพี่พูดพูดไป
เหลือสองพันหาเด้
เอาเราอยู่นี่เลยเขาเจ้าอีหยังนี่ขายขายสุด
แม่นบ่เหลือสองพันหาเด้
อีหยังเหลือพันหาไหม
ขายสุด
เหลือเท่าไหร่ก่อน
เหลือพันหา
ให้เราพันหา
แมนเหลือพันหา
คือว่าสามพันหาจ้ะ
เอาคือว่าสามพันสั่น
เออสามพันก็เอามาอีกห้าพันหา
อย่าเห็นอย่าโกงแล้วไหล
เส้นก่อนเส้นก่อนพอไปพูดเดี๋ยวพันอ่านก่อนล่ำได้ดิ
มามา
แล้วพี่สมชาติแบทไป
ถ้าเราทิ้งเงินว่าเสียดอกไป
ไปห้องไปสิ อย่างนี้เกียงน้องมันจะให้ เอา
เสือยิ้มยากเสือยิ้มยาก
จะให้จะให้ โอ้ยให้อุ่มแน่ให้อุ่มแน่เอ้ยให้อุ่มแน่ มาคือลำเพลินนี่ลำเพลินนี่อุ่มเบิดเลยอันนี้น้องมาคือลำเพลินนี่
ปะปะปะ
ลำเพลินเพิ่น เพิ่นอันนี่เพิ่นติดพี่เลี้ยง แมน
ยายเตรียม ขอน้ำน้องน้ำนงน้ำลูกน้ำเต้าใส่
พี่สุมาแล้ว
วันนี้มาช้ารอประกัน รอประกันประกันจะมาก็ไม่มา
ได้ได้ยินอยู่ว่าเมื่อวานนั่นนะ
อืม
เอาเราได้เข้มหมดเลยเนี่ยเข้มที่ไหนบ้าง
ไม่เขาจะมาต่อประกันก็เลยว่าบ่ายโมงจะเข้ามาจะมาหาที่สำนักงานนู่นก็เลยไม่เข้ามา
อ๋อ โอเค
ก็เลยรอรอยังไม่มาอีกก็เลยมานี่เลย
โอเคค่ะ
ครับ
มาเต็มกันแล้วแหละตัวหลักๆจ้ะ
ฟังนิทานคำบรรยายฟังนิทานบรรยายเป็นประวัติเลวัตลาวดีมีข่าวขานเคยได้ฟังกันมาแต่ช้านานเป็นนิทานธรรมบทอันทดใจ ลาวดีเรวัตจัดมาเล่าเป็นเรื่องราวสาวว่าวเคยฟังไหม อลิสาจะขอเล่าพอเข้าใจ ฟังเอาไว้เถิดพี่น้องไม่มองมัว หาคนขวาเอาก่อนมากล่าวหาคนขวาเอาก่อนมากล่าวสาวและบ่าวกูนี่มีแล้วแต่ดุนผู้สอกคนเอามา เออผู้สอกคนเอาเรื่องธรรมบทยาพากันลันตดดังนิทานประสานไว้อาจารย์แหลมผู้พ้นจัดมาให้ทำนองเดินขอนแก่นเพื่อให้แฟนนาหานพากันฟ้อนม่วนยินยังบ่สิ้นก่อนเราบ่ท่านจบเชิญท่านหันมาพบต่อไปอย่าใจหอนถึงตอนลาวดีศรีสง่าลูกราชาอยู่ในกรุงสาวัตถีมีสมบัติมากมายและมั่งมีลาวดีลูกกษัตริย์อัศจรรย์เป็นสตรีลูกเศรษฐีผู้ลือชื่อคนเลี้ยงลือไปทั่วหัวละแหงลูกหัวแก้วหัวแหวนแสนหักแพง ยาวหน่อยนะคะ
ยาวหน่อย
ว่าให้ยาวเนาะแสนนักแพงผมลิขิตกันแกล้ง วางนี่ก็สี่เนาะ ผมลิขิตแกล้งผมลิขิตแกล้ง
มาแล้วพาพระเอกมาด้วยค่ะ ขุนลาง
รันปีนี้คิดว่าจะไม่โดนตีนะปีนี้
คิดแต่แล้วบางนี่
ปีนี้จะไม่โดนถีบนะปีนี้คิดว่านะ
ตัด ผมเลยขีดแกล้งพระแทนแต่งตกแต่ง โอ้ลำตัวโอ้มันเป็นลำตัว
แต่ว่าจากช่วงนี้ก็จะไม่เที่ยวแล้วเพราะมันใกล้จะ
แสนนักแพง
ก็จะเข้ามาอยู่
ผมได้คิดแกง
จ้ะ
ผมได้คิดแกงพ่อแสน
บรรยากาศ
ผมได้คิดแกงพญาแสนตกแต่งแปลงหนตั้ง ลอดเล่น รอแปลงหนตั้ง
สำหรับคลิปนี้เป็นปันต้องลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันปันแล้วก็ทีมงาน ลำเพลินเต้ยเสดิร์ดสุขุสุขคนเด้อค่ะ
ตัด อะไรเสีย